เอาล่ะ อยู่ที่ ห้องประชุม
And that's the situation so far.
สถานการณ์เริ่มไปไกลแล้ว เกรโด
You knew it all along!
แกรู้มาตั้งนานแล้ว ใช่ไหม
How dare you raise your voice in the presence of His Holiness?
อย่ามาลด เสียงแกหน่อยสิ คนกำลังประชุมกันอยู่นะ
That arrogant kid possesses
ไอเด็กเวรนั่น
demonic power!
Absurd!
มีพลังปีศาจ
Absurd? Don't play me a fool!
อี อย่ามาแกล้ง โง่
Is he not your subordinate?
เขาไม่ทำเขาไม่ใช่คนปกติรู้ไหม
He resurrected Yamato!
เขาซ่อมยามาโตะได้
It's your fault!
อี
It's your responsibility!
ความคิดของแก
It, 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 it.
หรือความสามารถของแก
Credo.
มันเป็นเคร โดครับ
Yes, Your Holiness.
นายเดือหัว
Can you apprehend this boy?
นายบอกเกี่ยวกับเด็กนี่มาสิ
If that is your wish.
ตามที่คุณต้องการ
Though who will then track Dante?
คนที่ตามดันเต้อยู่
I will find Dante.
ใช้คนจัดการดันเต้เอง
You can guarantee his capture, then?
คิดว่าจับเขาได้ใช่ไหม
Absolutely.
แน่นอนค่ะ โอ้โห
It's good to see Your Holiness has recovered.
ได้ดีใจมากที่ได้เจอท่านนะคะในหัว เดินโยกไปละ เลดี้กาก้าจริงๆนะ เนี่ย
Is she reliable?
She once brought us the Sword Sparta
เธอเชื่อใจได้ เหรอ เธอเป็นกลุ่มพี่น้องของคาเกียงดาบ
and hastened the completion of our savior.
But she remains almost a stranger to us all.
เธอทำตัวแปลกๆสำหรับทุกคน
Which will only concern us should a situation arise.
แค่แบบนี้เรามีทาง เลือกมากนัก
As for her identity, I have already investigated.
ฉันต้องเวลาสืบสวนต่อแล้วเอาละ
Now, Credo,
เครโด
find us Nero and Yamato and bring them back to me.
ไปตามหาเนโรยามาโตะและเอามากลับมาคืนให้พวกเรา
As you wish, Your Holiness.
ตามที่ต้องการนายเหนือหัว
That menace, Nero, appears to be quite close to
อีกอย่าง หนึ่งนะครับ
Credo's sister, Kyrie.
เนโร แอบรักกับน้องสาวของเคร
More than once, he called out her name.
โด อาจจะใช้เป็นประโยชน์ก็ได้ <laughs> ยิ้มแบบชั่วๆงานเข้าแล้วไง เอาละ สวัสดีทุกท่านข้าน้อยน้องแบกเวนตอนนี้ท่านอยู่ในเกม Devil May Cry โฟร์ Special Edition Mission ที่เจ็ดแล้วขอรับ มีชื่อว่า She Viper หรือ นางอสรพิษเองฮะโอเคหลังจาก mission ที่แล้วที่เราได้ สุดยอดอาวุธในตำนานของ Devil May Cry ยามาโตะ ซึ่ง ผมก็อัปเกรดไปแล้วบางท่านะฮะ แต่ มีท่านี้ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้เลย มันเป็นใช้กด อาร์ หนึ่ง ขึ้นขึ้นเอ้ย อาร์ หนึ่ง โยก แอล สาม ข้างหน้าแล้วกดสามเอวกลมฮะ สามเอวกลมก็กดค้างนั่นแหละ ไอ้ผมจะบอกอีกเรื่องนึงคือ ที่ผมภาคที่ผมเล่นน่ะคือผมตอนผมซื้อมาครั้งแรกอะไม่คิดว่าจะเป็นภาคญี่ปุ่นไง ก็เลยทดเล่นไป แต่พอเล่นไปสักพักก็รู้ว่าในเรื่องมันลำบากมากเขาแปลลำบากผมอาจจะแปลถูกบ้างผิดบ้างก็ขออภัยฮะผมฟัง เสียงภาษาอังกฤษที่ตัวละครพูดออกมาส่วนในพวกเนื้อเรื่องที่เป็นญี่ปุ่นน่ะจากรายละเอียดปลีกย่อยพวกเนี้ย ต้องขอให้ทุกท่านไป <laughs> ดู จากคนอื่นนะฮะล่าสุดก็เห็นพี่ชอปเปอร์คุง cast นะฮะผมก็เออปล่อยให้พี่ของเขาเรื่องเรื่องเวอร์จิลแล้วกันแต่อาจจะผมก็จะ cast บ้างนะ ก็ไม่ได้จะแข่งกับครูหรือแข่งกันหรอกแต่ก็จะพยายามที่สุดแล้วกันโอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะ ที่เหลือก็พวกอะไรเดี๋ยว ไม่รู้จะมีไว้ทำไมพวกเนี้ย โอเคช่างมัน item คิดจะซื้ออะไรบูออฟอันนี้ ซื้อดีไหม เออ ไหนๆก็ไหนๆละไปแวร์อิสแวร์แวร์ วันเดี๋ยวนี้กัน โอเค มาเลยกว่า เสียเวลามาพอแล้วขอรับลุยกันเลย ไปล่าอสรพิษกัน ป่าเอ้ยป่าใหญ่ คิดใครจะคิดว่าหลังจากที่เราผ่าน วอร์ทูน่าเมืองดาวเด็บไปแล้วจะมาเจอป่าเขตร้อนที่แสนจะร้อนมากมาย นี่แหละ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 นี่นี่ ยิงไม่เข้ายิงไม่เข้า นี่นี่รู้สึกได้เสียงหัวเราะไหมครับ นั่นแหละนางอสรพิษ แต่คงจะเล่นอีกได้ไม่นาน เราจะไปล่าเหมือนกัน อีกก็เซ่ มีศัตรูแถวนี้ นี่ฮะ พวกคิไมล่าเนี่ย คิไมล่าซีด อันตรายมาก แต่ว่าอ่อนแอมาก พยายามอย่าให้พวกนี้ไปเกาะใส่ตัวตัวอื่นนะเพราะว่ามันทำให้เรางานเข้ามากกว่าเดิมอีก ผมเคยอภิปรายไว้แล้วว่าถ้าพวกคิเมล่าซีดเนี่ยไปเกาะพวกศัตรูเนี่ยก็จะกลายเป็นคิเมล่าจริงๆฮะ เนี่ยเดี๋ยวจะแสดงให้ดู แจ๊ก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 โอ้ยไอ้ดูหัวงอกมาแล้ว อีอีอี เนี่ย น่ากลัวมากแอะเออเออ เฮ้ยโดนยึดร่างแบบปรสิตเดรัจฉาน บานเบิดแล้วมึง นี่ฮะอันตรายไหมล่ะ ให้ตายเถอะ แต่ก็ยังไงแล้ววะ เฮ้ยเดี๋ยวเล่นเครื่องแล้ว สตาร์ทมอเตอร์หน่อย จ้าจ้า ไม่โดนเลย เฮ้ย แต่โชว์ขบวนได้เทพซะหน่อยแต่คงไม่พอนะฮะ ยังแรงไม่พอ วงนี้ก็เป็นเอ่ออะไรนะ เก็บออฟได้แล้วกัน โอ้ยิงไม่เข้า ก็บริการยิงไอ้นี่อยู่แล้ว โอเค เก็บเล่นๆนะฮะ เดี๋ยวได้ซื้อของอะไรบ้าง จากจุดนี้เราต้องไปข้างบนนะฮะแต่ผมจะบอกว่าทำไมถึงไปข้างบน เพราะว่าไอ้นี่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  เราติด เราติดกระจก <laughs> เราติดกระจกแต่ไม่ใช่ หาจริงแท้จริงอะเราติดไอ้นี่ เป็นรากไม้ขนาดมหึมา ซึ่งเราเอ่อจะต้อง ไปตัดต้นไม้กันนะฮะ จะไปได้นั้นเราต้องไปเปิดกลไกตรงนี้ฮะ เนี่ยเราจะสร้างเอ่อ mirror board นะฮะ กระจกมนตรา ซึ่งมันจะหายไปเร็วมากเร็วๆเร็วๆ มันอยู่ได้ไม่นานนะพอใช้ไปแล้วมันก็จะดับไปเรื่อยๆ อันนึงดับอันนึงเกิดอันนึงดับอันนึงเกิดวนเวียนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ โอเค เออมือมือแม่นาค มือไอ <laughs> มือแม่นาคเออ ยืนไม่ตรงจุด โอเคอีกกลไกหนึ่ง เออ เอาละ ถึงจุดยากมาแล้ว พยะตัวนี้จะมีพวกเออ พวกเวนนะฮะนี่ไอเวนมาแล้ว พยายามอย่าให้ ลงพื้นนะฮะ ตาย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  ไปตายซะ ไอ้สวยละกระจกก็เนี้ยดูสีกระจกเวลามันหายไปเป็นอย่างงี้ ไปตายซะ ตาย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 แล้วสิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเกือบ ลบลบมันซะแล้วก็ไอ้ตายซะ ตายตายตาย เสียงตรงนี้บอกว่าเสี่ยงมากฮะ ยังเลยยังไม่ตายไอ้กรวก เกือบแล้วไหมล่ะ โอ้ โอเคก็รอเขาให้กระจกมันสร้างตัวเองให้เสร็จนะฮะ โอเค ต้องค่อยๆบรรจงเดินนะ ยังตกผาตาย โอเคงั้นจุดๆนี้ให้เราไปเอ่อตรงทางขวานะฮะ ผมจำได้ว่าเราไปทางนี้ นี่เราอ้อมไปไกลแล้วเนี่ย โอ้โอ งานเข้าอีกแล้วมาเลย คิเมล่าฟีด อย่าอย่าไอ้มาเลยไอ้หุ่นไล่กาผี ไม่ต้องให้รวมร่างกัน เฮีย ฟันฟัน Acceleration กำนำแพ้ ฟาดฟันยิงทิ้งประหารชีวิต ไม่ใช่ไหม รวมร่างกันแล้ว เฮ้ยใครวอนบอกมา อย่าอย่าได้หวัง เว้ยแล้ว ยังไม่หมดอีกอ่ะ ชิ เฮ้ยไอ้กลวกอยู่นี่เว้ย หมดไม่ไปซะ โอเค ทางสะดวกไปต่อ เฮ้ยลวง อ่าฮะนี่ไงฮะ ซับไซโล เบรดแล้วก็สปาร์ค ไปเลยพี่ แล้วก็ใช้มันต่อได้ องนี้ตัวมันเยอะ ไปเลย เรียบร้อย ง่ายมาปอกกล้วยเข้าปาก โอเคเฮ้ยใจโลมานี่ เล็งองศาดีๆไปเลย ให้ตายเถอะ ไป อย่าได้กลับมา ขอร้อง สตาร์ทมอเตอร์ ไปเลย เยี่ยมมาก เชื่อ ไม่ค่อยอยากใช้ยามาโตะตอนนี้เนี่ยศัตรูมันกระจอกเกินไปอะ ไว้เจอพวกน่ารำคาญนักสก่อนแล้วค่อยใช้แล้วกัน รู้สึกมีบางอย่าง อยู่ข้างหลัง โอ้โห งูยักษ์อนาคอนดา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะเอาไหม ฮะ สวยแล้วไปแล้วจ้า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  ฮิตจับ ฮิตจับ อย่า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 เฮ้ย งูยักษ์ ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะ อันนี้ฟันได้ฮะแต่ผมฟันไปแล้ว อะไรจะสิงร่างนั่นเหรอ ไว้ชาติหน้าตอนบ่ายๆ สตาร์ทมอเตอร์หน่อย เฮ้ยมานี่ อะไรอะไร ประหารชีวิตแล้วกัน จบข่าวเว้ย เสียพลังให้มันซะได้ โอเค ประตูนรกอีกบาน อืมฮึ เฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้โห เฮ้ยใจเย็นใจเย็นอือโอ้โห เฮ้ออือเออโอ้โอ้โห ไอ้จะไปไหนเฮ้ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละนี่โอ้ยโอ้ยโดนต้นไม้ชนเฮ้ยเดี๋ยวเกี่ยวเกี่ยวเฮ้ย เดี๋ยว วิ่งกันแล้วบอยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยหลบได้เฮ้ยมาดิ เดวิลพันช์ โอ้ โอ้ รับไปซะนี่เลย นี่เลย อะไร ลูกของข้า แกไอ้สัตว์นั่นแล้วเฮ้ยยื้อเออ
Sorry, but having you around is more than enough.
โทษทีแต่เธออยู่นี่ก็พอแล้วล่ะ
Your insignificant insults have no effect on me,
เจ้าแมลง เจ้าไม่วาง
though I will tear your body to shreds!
เหนือกว่าข้าหรอก ข้าจะเองเลือดเจ้าให้ป่าข้า มาเลยเจ๊ เฮ้ยเกี่ยวฟันฟัน อะไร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  จะจังหวะให้ดิ อย่าพุ่งเข้ามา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  อย่าพุ่งเข้ามา อะไรจะไปไหนอีกฮะ เข้ามาสิ นางสรพิษเฮ้ย อะไรอะไร อ๋อ แปลกร่างแล้วกัน นี่แหละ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 จ้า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  อะไรลูกแกฉีกทิ้งต่อหน้าต่อตา เฮ้ย เกิดอะไรขึ้น อะไรอะไร โอ้โห เตโกมานี่ เฮ้ยเฮ้ย ฟัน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 เจ็บไหมเจ็บไหม ทีนะเจ๊ยังไม่เริ่มต้นเลยนี่แค่เบาๆว้าวว้าว อะไรอะไรใจเย็นเจ๊ โหไฟบิดได้ด้วย เป็นโดโปเลียมหรือไงวะ อ๋อ อะไรอะไร เก็บสกัดเฮนโซ ไม่โดนอีก ยิงทิ้งแล้วกัน อืม เมื่อกี้ ใช้กิสกับเซนโซพลาดนะเนี่ย อายชะมัดเลย
Don't even think about it.
อย่าคิดอย่างนั้นเลย นี่ จะไปไหนน้อง เล่นกันก่อนสิ แกบาดถอยลูกข้าปล่อย เอาสะบัดหางทิ้ง เฮ้ย
Hey, don't step up if you're not gonna put up a decent fight.
อะไร เฮ้ย อย่างนี้สิถ้าเกิดพี่จะสู้อะฮะ โธ่
Didn't your mom ever tell you not to litter?
แม่ไม่เคยบอกเรื่องมารยาทอะไรไงฮะ เถอะเอ้ยเอ้ย อ่าเซฟิลอส เอ่อ เซฟิลอสติก ฟรุต ผลไม้แห่งเซฟิแห่งสวนต้องห้ามเหรอ โอเค ใช้ไอ้นี่ในการทำให้ต้นไม้นี่มัน สลายฮะ เมื่อกี้อายมากเลย จิ๊กกับเซนโทฟาด โถให้ล็อกล็อกเป้าเลยนะ เออ จังเถอะ แต่ตอนเราฟันอ่ะ ต้องอยู่หน้าตัวเต็มๆ นั่นตัวเอียงซะอีก ให้ตายเถอะ โอเคฮะ จบแล้วกับ mission ที่เจ็ดนะ นางอสรพิษ ก็บาปมันได้ละฮะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามฮะ ถ้าชอบกดไลค์ subscribe ที่ได้อย่าลืมกดคอมเมนต์กดแชร์ถ้าเกิดชอบเกี่ยวผม โอเคครับ พบกันใหม่คราวหน้า mission ที่แปด มัตตมิตเนะเดโกซารุ